น
โอ้ยเห็ดก็ทำว่าอึดแต่ได้เห็ดสละงองสองดอก
เฮ็ดนี่ยัง
เนี่ย กินแล้วสิว่าล่มปองงอง
<laughs> เนี่ยเตรียมตาว่าใส่ตาว่าก็ได้ตา
อยู่ว่าได้ พูดน่ะ
โอ้ย
ได้แปดตาเอาเลือด ได้เห็ดแปดตานอนมันอึดคักนะนะ
ตายตายตาย บัดเจ้ามากคือหลายๆแท้
ตาเพิ่นตาดีตาโต
เออ ได้เฮ็ดมากำลังงองเออ
แต่ซ้ำนี่ล่ะนี่สละงองกินแล้วก็สิล่มปองงอง
<laughs> โอ้ยเฮ็ดยังไงล่ะบัดที่นี่
เอา โอ้ยยังได้กันไปหาตัวตัวหามันได้
บ่
หาเพิ่นได้หาพ่อพ่อได้เนาะเพิ่นก็ได้กัน
เออ ไปทางสันไปต่อทางสัน
ไปสั่นไปหาหมู่
หลอดเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยไม่มีอะไรสักกระดอก
เขี่ยอะไรเนี่ยเขี่ยใบไม้เล่นเหรอ
เห็ดเพาะเอาเจาะแต่มันไม่มี
มันไม่มีน้ำเอาจ้อเลยเหรอ
อ๋อ
มีแต่ใบไม้เหรอ
มีแค่มูมันเอาไปเบิดละบ่
โอ้ ได้เท่าไหร่จ๊ะ ขอดูหน่อย
ได้สองดอกน้อย
โอ้ มีแต่น้ำเลยนะจ๊ะ
แยงบดกินย้อน
โอ้ ไม่ได้เอาจ้อเลยนะจ๊ะ
อาศัยละบอกนั่น
ขยายยายจอย
หาเห็ดจ้า
เห็ดอะไรจ๊ะ
เห็ดเพาะ
โอ้
แกงใส่น้ำเอาเจาะ
แกงใส่น้ำอ้อยเจาะ
โอ้
อยากได้หรือเปล่า
อยากได้ มันเป็นยังไงจ๊ะ
นี่ไงดูอยู่ในกระตานี่แหละ
นาย
นั่นน้องเมย์ได้แล้ว
โอ้โห เคลียร์แม่หมอเอ
หมอเอได้อะไรคะ เขี่ยเห็ดออกขึ้นเฉยๆนี่
เบิ้งกับพี่น้อง
เก็บเห็ดจ้า
พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเพาะ
<laughs> นี่แม่เลยแม่แม่หัวมันก็แรงจะตุ้ยมาอยู่นี่ แม่ว่าเฮ็ดมันก็ตุ้ยแล้วนะเราได้ยิน
คือว่ามี โอ้
นี่ละ
มีแค่นี้แหละ
เอาออกก็ไปหาหมองเดียวกัน
โอ้ยัง
เห็ดละงอกดอกหนึงบ่มีหมู่โอ้มันได้งามแท้งามแท้อืองามคัก
โอ้ยคืองามแท้คืองามแท้
เก็บออกงามๆก็เด้อ
เออ ขุดเอา ขุดเอา เอาฮอดลากคุณ
เก็บเอาเนาะเอ้ย
ปัดโตปัดโต
เอ้ ยพูดอ่ะ
สายมองหนามาเบิ่งกันนะวาสนาแท้
มีวาสนาเลยดวง
วาสนาเซียน นี่แหละเพิ่นว่าเซียนเนาะ หาจังไดก็ได้
เออได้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 ตลอดเด้อ
เอ อ
โอ้งามงามงาม
ปัดโตปัดโต
หาอีกหามีหมู่
หาอีกหาอีก หาอ
หาหาหาต่อีหา
ก
ได้ตะกะตาเป้า
เป็นยังไงเต็มกระตาเลยวะ
ได้บ่หลายบ่ได้ดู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 สี่หาดอกนึงนะ
ปาดเบิ้ง
เฮ้ย ได้เดียวเลย
นั่น
นะขับรถเก๋งมาอย่างดีจะเบิ้งเบิ้งเห็ดเต็มกระตาเลย
คน
เดี๋ยว
ปุ่นนะ
ตาตาตา
แป๊ วแป๊วแป๊วเต็ม
ไปได้
อย่าว่าจังซั่น
กระตาเลย
ได้เฮ็ดจังว่าแปดตาบางสิ
ไปได้อยู่
แปดตา
อืม
ห้าตาเลยนี่
อืม
ตาเป่า
อืมตาเปล่าไปไปี
ขับรถเก๋งมาอย่างด เบิ้ง
ไป มันบ่มีเฮ็ดอะไรล่ะ
ไปขี่รถลงมาพาลูกชายมาไปอยู่เฮ้ย
ได้หาตาคักๆแน่ๆปุ่นนะ โอ้ย
เอาลงไหม พุ่ม